ปีนี้เนี่ยถือเป็นปีมหัศจรรย์ของทองคำจริงๆนะครับ แค่ สิบ เดือนราคาพุ่งขึ้นถึง เจ็ดร้อย เหรียญหรือราวๆ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทำให้หลายคนที่ถืออยู่ตอนนี้นั้นเล็งหาจุดขายกันแล้ว แต่ล่าสุดเนี่ยมีกูรูมาโครชื่อดังกลับออกมาเบรกว่าอย่าเพิ่งรีบขายนะครับ เพราะว่าทองคำรอบนี้เนี่ยขาขึ้นมันเป็นรอบใหญ่ เพราะราคาทองจะไปต่อได้อีกถึง สิบ เท่า ไม่ได้มัวนิ่มนะ ในอดีตมันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วถึง สอง รอบ เป็นอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับผมปุงนะครับเด็กเตรียมอุดมเกียรตินิยมวิศวะจุฬาสู่ไอซ่าด้านการเงินการลงทุนครับ คุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่จะมาพูดถึงการเงินเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงบทวิเคราะห์ทองคำจากกูรูมาโครชื่อดังแถมเป็นอดีต ซี ไอ เอ อีกด้วยอย่างคุณจิมริกาดนะครับที่เขาได้ออกมาอัปเดตสถานการณ์เกี่ยวกับทองคำที่ยังคงทำ all time high ต่อเนื่องในปีนี้ด้วยราคาปัจจุบันนะตอนนี้ถ่ายคลิปนั้นก็อยู่ที่ราวๆ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญไปปลายนะครับซึ่งราคาที่ขึ้นมาสูงขนาดนี้เนี่ยหลายคนก็ตั้งคำถามแล้วว่ามันจะขึ้นไปต่อได้อีกถึงเมื่อไหร่คือทองคำเนี่ยจะลงกี่โมงโดยเฉพาะหลายคนที่ถืออยู่ตอนนี้นั้นอาจจะรู้สึกใจตุ้มๆต่อมๆนะครับเมื่อไปดูที่สัญญาณทางเทคนิคที่หลายๆตัวโดยเฉพาะตัวของ อาร์ เอส ไอ นั้นอยู่ในโซนของ Overbought ก็คือตอนนี้เนี่ยเป็นสภาวะที่มีผู้คนซื้อทองคำเยอะเกินไปอะไรประมาณนั้นนั่นแหละครับมันก็เลยมีความสุ่มเสี่ยงที่จะร่วงปรับฐานแบบแรงๆนะครับหลายคนก็เลยอาจจะพิจารณาขายในช่วงนี้อันนี้คือการตีความจากสัญญาณทางเทคนิคนะครับขณะที่พอตัดไปที่ฝั่งบทวิเคราะห์ของบรรดาแบงก์ดังต่างๆในรอบนี้หลังจากที่ทองคำทะลุ สองพันเจ็ดร้อย เหรียญขึ้นมานั้นก็เรียกว่ายังดูไม่ค่อยเป็นเอกฉันท์เท่าไหร่นะครับสำหรับเรื่องของการ bullish ทองคำจะมีเพียงกลุ่มของ Bank of America Citigroup แล้วก็ ยู บี เอส นะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเล็งเป้าทองคำไว้สูงกว่านี้ก็คือประมาณ สองพันเก้าร้อย เหรียญ สามพัน เหรียญเอาไว้ก่อนแล้วนะครับพวกเขาก็ออกมายืนยันเป้าราคาเดิมว่าทองคำนั้นสามารถพุ่งต่อไปได้อีกแต่ว่าพอไปดูที่เจ้าอื่นๆที่ก่อนหน้านี้พวกเขาให้เป้าที่ประมาณ สองพันหกร้อย เหรียญ สองพันเจ็ดร้อย เหรียญก็คือราคาตอนนี้นั้นมันพุ่งทะลุเป้าหมายของพวกเขาเอาไว้แล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้มีบทวิเคราะห์อัปเดตออกมาปรับเป้าแต่อย่างใดแถมณช่วงเวลาตอนนี้ก็คือประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่เฟดเคาะลดดอกเบี้ยไปเนี่ยก็ทำให้ action ของธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกนั้นเริ่มเข้าสู่ช่วงของการใช้นโยบายผ่อนคลายทางการเงินมากขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับมันก็เลยทำให้บรรดาตลาดหุ้นของหลายๆประเทศรวมถึงภาคอสังหาเองนั้นก็กำลังฟื้นตัวฉะนั้นถ้าพิจารณาถึงตะกร้าหรือว่า watch list ต่างๆของนักลงทุนตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าดูจะมีทางเลือกการลงทุนที่น่าสนใจมากขึ้นนะครับก็คือไม่จำเป็นจะต้องหนีมาพึ่งทองคำกันอีกต่อไปมันก็เลยถือว่าเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าแรงซื้อทองคำของนักลงทุนโดยเฉพาะกลุ่มของรายย่อยช่วงนี้นั้นอ่อนกำลังลงจริงๆและส่วนมีสถิติออกมานะครับว่าในเดือนกันยายนที่ผ่านมานั้นการบริโภคทองคำของคนจีนนั้นแผ่วลงถึง สิบ เอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนถ้าจะมีเหตุผลสักข้อหนึ่งที่จำเป็นจะต้องถือทองคำจริงๆ คือถือสินทรัพย์ตัวอื่นไม่ได้เนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของสงครามที่กังวลกันขึ้นมากในช่วงนี้นะครับ แต่ว่าดูจากเหตุการณ์ล่าสุดเองในตะวันออกกลางก็ดูมีภาวะที่บรรเทาลงนะครับ หลังจากทางอิสราเอลได้ยิงตอบโต้อิหร่านไปเนี่ยพวกเขาก็ดูมีท่าทีที่จะขอหยุดยิงชั่วคราว เพื่อให้เป็นช่วงของการปล่อยตัวประกันอะไรต่างๆ แบบนี้นะครับ แถมการโจมตีที่ว่านั้นนั้นก็ไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรมากมายนักนะครับ แล้วก็จุดสำคัญก็คือไม่ได้โจมตีแหล่งน้ำมันของอิหร่านอย่างที่ลือๆกันหนาหูในก่อนหน้านี้ พอดูปัจจัยทั้งหมดมันก็เลยสะท้อนออกมาว่า เอ๊ะ ตอนนี้นั้นแรงส่งทองคำให้ขึ้นต่อไปนั้น มันดูจะแผ่วๆลงชอบกลชอบกลทำให้หลายคนที่ถือทองแท่งมานานๆเนี่ยรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมช่วงนี้ทองในมือมันร้อนๆยังไงก็ไม่รู้ อยากจะขายอะไรยังไงอย่างนั้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มีกูรูมาโครชื่อดังท่านหนึ่งอดีต ซี ไอ เอ นะครับ ก็คือคุณจิมริกาดคนนี้นะครับ เขากลับไม่คิดอย่างนั้น แถมเขายังมีการสัพยอกแบบแสบๆสำหรับใครที่คิดจะขายทองในช่วงนี้ด้วยนะครับ ว่าบรรดานักลงทุนต่างๆ โดยเฉพาะกลุ่มของสถาบันกลุ่มของแบงก์ดังต่างๆเนี่ยก็มองทองคำเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากถั่วเหลืองน้ำมันหรือว่ากาแฟนักหรอกก็คือต่อให้ทองคำมันจะมีประวัติศาสตร์อะไรมากมายขนาดไหนนะครับแต่ว่าในมุมมองของนักลงทุนสถาบันเนี่ยก็คิดว่ามันก็เป็นแค่สินค้าโภคภัณฑ์เพื่อการเก็งกำไรตัวหนึ่งไม่ได้มีปัจจัยพื้นฐานอะไรนะครับกราฟบอกให้ซื้อก็ซื้อกราฟบอกให้ขายก็ขายก็แค่นั้นเอง ไม่งั้นในช่วงต้นปีนะครับประมาณเดือนมกราเดือนกุมภานั้นที่ทองคำเพิ่งทำ all time high ใหม่ๆนั้นคงไม่มีสถิติออกมาฟ้องหรอกว่านักลงทุนส่วนใหญ่นั้นกำลังขายทองคำอยู่ด้วยซ้ำแต่ไงทำไปทำมานะครับนับจากจุดนั้นนั้นราคาทองกลับยังคงพุ่งต่อได้ พุ่งขึ้นมากว่า เจ็ดร้อย เหรียญหรือว่าประมาณ หนึ่งใน สาม เท่าแล้วแบบนี้ เหตุผลก็เป็นอย่างที่หลายๆคนที่ติดตามช่องนี้มาโดยตลอดนั้นทราบกันนะครับก็คือผู้ซื้อรายใหญ่อย่างทางธนาคารกลางของประเทศต่างๆ นั้นเขาไม่ได้คิดแบบนั้น โดยริการเขาก็อธิบายต่อว่าถึงแม้ว่ามาตรฐานทองคำนั้นจะถูกยกเลิกไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับหรือนั่นก็แปลว่าทองคำนั้นไม่ใช่สินทรัพย์ทางการเงินมาแล้วกว่า ห้าสิบ กว่าปี แต่ไงธนาคารกลางทั่วโลกยังคงเก็บทองคำเอาไว้ในคลังสำรองกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน ตันในตอนนี้ เขาบอกว่าคำตอบของคำถามนี้เนี่ยมันก็อยู่ในคำถามเองนั่นแหละ ก็คือใช่ฮะทองคำยังคงเป็นสินทรัพย์ทางการเงิน หรือว่าสิ่งที่เรียกว่า monetary asset นะครับเพียงแค่ว่ารัฐบาลของประเทศต่างๆ นั้นไม่อยากจะยอมรับเรื่องนี้ แต่ว่าทองคำมันก็เป็นมาโดยตลอด เป็นแล้วเป็นอยู่เป็นต่อ และจะเป็นมากขึ้นกว่านี้ในอนาคตอีกด้วย ไม่เชื่อคุณก็ดูการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำอย่างรวดเร็วในช่วงนี้สิ สินทรัพย์ที่มันมีมูลค่าตลาดสูงถึงหลัก สิบ trillion นั้น จะพุ่งขึ้น สอง เท่าในเวลาแค่ ห้า ปีได้ไง โดยปราศจากความสนใจของบรรดากองทุนน้อยใหญ่ บรรดานักลงทุนต่างๆ คือพวกเขาเหล่านี้นั้นแทบจะไม่ได้ซื้อเลยนะครับ จุดนี้มันก็แสดงให้เห็นถึง power ของธนาคารกลางนะครับว่ามี impact ต่อทองคำมากแค่ไหน และตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นพวกเขาก็อยู่ฝั่งซื้อทองคำมาโดยตลอดแถมจุดสำคัญเลยก็คือณช่วงเวลาที่คุณอยู่ตอนนี้นั้นก็เป็นช่วงการเปลี่ยนแปลงสำคัญของระบบการเงินนะครับมีสถิติฟ้องออกมาว่าตามตั้งแต่ปี สองพันแปด เป็นต้นมานั้นจีนและรัสเซียคือสองประเทศที่สะสมทองคำเพิ่มขึ้นมากเป็นหลายเท่าตัวนะครับโดยคลังของทองคำสองประเทศนี้นะครับในปี สองพันแปด ก็มีทองคำเก็บอยู่ที่ราวๆหกร้อยตันทั้งสองประเทศเลยนะครับแต่ว่าพอเวลาผ่านไปณปัจจุบันนั้นตัวเลขล่าสุดก็อย่างที่เห็นในตารางเลยก็คือพวกเขานั้นขึ้นมาเป็นผู้ที่ถือทองคำสำรองมากที่สุดเป็นอันดับห้าแล้วก็อันดับหกเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยรัสเซียถือครองทองคำอยู่ที่ สองพันสามร้อยสามสิบห้า ตันนะครับก็คือเพิ่มขึ้นมาจากปี สองพันแปด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ตันนะครับก็คือเกือบเกือบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ขณะที่จีนก็ไม่แพ้กันนะครับตัวเลขไล่ๆกันเลยก็คือณปัจจุบันก็ถือครองทองคำอยู่ที่ สองพันสองร้อยหกสิบสี่ ตันเพิ่มขึ้นราวๆ สองร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แถมนอกจากนี้เนี่ยจะได้ยินข่าวออกมาเรื่อยๆนะครับว่าความจริงแล้วเนี่ยตัวเลขการถือครองทองคำของจีนนั้นมันมีมากกว่านี้อีกแต่ว่าพวกเขานั้นรายงานออกมาแค่นี้ขณะที่นอกจากจีนกับรัสเซียเองแล้วเนี่ยในสองปีที่ผ่านมานะครับนับตั้งแต่ตอนที่รัสเซียโดนคว่ำบาตรนั้นก็จะเห็นได้ว่าธนาคารกลางของประเทศต่างๆนั้นก็มีการสะสมทองคำมากขึ้นมากขึ้นนะครับที่เด่นๆเลยก็คือจะมีโปแลนด์อินเดียตุรกีอุซเบกิสถานแล้วก็ทางเช็กนะครับที่ซื้อทองคำมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในปีนี้แถมอีกหนึ่งอีเวนท์ที่สำคัญที่เพิ่งเกิดขึ้นแบบสดๆร้อนๆนะครับก็คือการรวมกลุ่มกันการจับมือกันอย่างแน่นแฟ้นของบริดจ์ที่พวกเขาเพิ่งจะประชุมใหญ่กันในสัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็ผลลัพธ์การประชุมนั้นก็มีการรับรองปฏิญญาคาซานเกิดขึ้นด้วยซึ่งถึงแม้ว่าในรายละเอียดต่างๆของปฏิญญานี้เนี่ยจะไม่ได้มีการประกาศสกุลเงินแบบที่ริการ์ดเขาทายไว้ในตอนแรกนะครับแต่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมานั้นริการ์ดเขาก็มองว่ามันก็ไม่ได้ต่างจากที่เขาคาดไว้เท่าไหร่คือด้วยรายละเอียดที่แต่ละประเทศก็อาจจะคุยกันไม่ค่อยลงตัวในการจะออกสกุลเงินใหม่นะครับริการ์ดเขามองว่าเรื่องของสกุลบนบริดจ์จริงๆอาจจะต้องคุยกันยาวๆนะครับบางทีอาจจะเป็นหลักสิบปีเลยก็ได้แต่ว่า Impact ที่เกิดขึ้นกับการเปลี่ยนแปลงระบบการเงินรวมถึงการเปลี่ยนแปลงต่อทองคำแล้วก็ดอลลาร์นั้นมันไม่ได้ถูกเบรกเลยเพราะในปฏิญญานี้นะครับทางรัสเซียก็ได้มีการผลักดันให้เกิดการเปิดตัวสมุดบัญชีดิจิตอลแบบใหม่นะครับหรือว่าสิ่งที่เรียกว่า Bridge Clear นะครับที่จะเป็นระบบให้ในกลุ่มของประเทศสมาชิกนั้นสามารถใช้สกุลเงิน local ของประเทศพวกเขาในการซื้อขายสินค้าระหว่างกันได้ก็คือไม่ต้องใช้ดอลลาร์เป็นตัวกลางอีกต่อไปอย่างเช่นถ้าจีนจะค้าขายกับอินเดียนั้นก็สามารถเลือกใช้สกุลเงินของพวกเขาอย่างหยวนแล้วก็รูปีในระบบบัญชีนี้ได้เลยซึ่งพอมันเป็นแบบนี้นั้นก็แปลว่าบทบาทของดอลลาร์ในอนาคตนั้นก็จะน้อยลงมากนะครับเพราะถ้าเกิดว่าประเทศไหนไม่ได้เป็นคู่ค้าสำคัญของสหรัฐอเมริกาแล้วเนี่ยพวกเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องเก็บดอลลาร์หรือว่าเก็บพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐในคลังสำรองอีกต่อไปแต่สามารถเลือกเก็บสกุลอื่นๆเข้ามาแทนนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าณปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้มีสกุลเงินไหนโดดเด่นขึ้นมานะครับทำให้ริการ์ดเขามองว่าสุดท้ายแล้วบรรดาธนาคารกลางประเทศต่างๆนั้น ก็จะเลือกเก็บทองคำนี่แหละ ก็คือในระบบของ บริดจ์ นั้น ทองคำนั้นจะเป็นหลักยึดความน่าเชื่อถือหรือว่า onshore แทนดอลลาร์ในระบบการเงินระหว่างประเทศแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็หมายความว่าณตอนนี้นั้นพื้นฐานทองคำมันได้เปลี่ยนแปลงไปอีกครั้งเรียบร้อยแล้ว และจากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานั้นมันก็บอกเราว่าเวลาที่ทองคำนั้นเป็นขาขึ้นรอบใหญ่จริงๆนั้น มันสามารถพุ่งขึ้นได้ถึง ห้า เท่า สิบ เท่าก่อนที่มันจะปรับฐานลงมาแรงๆนะครับ ฉะนั้นเมื่อตัดภาพมาที่ตอนนี้นั้นทองคำยังพุ่งมาไม่ถึง หนึ่ง เท่าดีด้วยซ้ำนะครับ และอีกจุดที่เขาย้ำเลยก็คือณตอนนี้บรรดานักลงทุนต่างๆนั้นยังไม่ได้มองทองคำเป็นสินทรัพย์ทางการเงินด้วยซ้ำ แต่ทว่าผู้ซื้อรายใหญ่ที่สุดก็คือบรรดาธนาคารกลางนั้นกลับมีเหตุผลให้สะสมทองคำเพิ่มต่อไปเรื่อยๆในอนาคต มันก็เลยทำให้ส่วนตัวแล้วนั้นริการ์ดก็เลยมองว่าทองคำรอบนี้นั้นจริงๆมันเพิ่งขึ้นเท่านั้นนะครับ และถ้าเกิดว่ามันเป็นขาขึ้นรอบใหญ่ตามที่เขาคาดเอาไว้จริงๆนั้น เขาก็เคยให้เป้าไว้คร่าวๆแล้วเหมือนกันนะครับว่าทองคำรอบนี้นั้นอาจสามารถพุ่งขึ้นไปได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญหรือว่าเผลอๆนั้นจะเลยเถิดต่อไปถึงราวๆ สองหมื่นเจ็ดพัน เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้ซ้ำ ซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยมันก็มีที่มาที่ไปนะครับไม่ได้มั่วนิ่มขึ้นมาก็คือเขาเปรียบเทียบอัตราส่วนทองคำกับปริมาณเงินในระบบตอนนี้ที่มันมีมหาศาลมากๆแล้วก็ยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเรื่อยๆนั้นถ้าเกิดว่าทองคำจะย้อนกลับมามีบทบาทในระบบการเงินแบบนี้นั้นยังไงซะราคาตอนนี้เนี่ยมันไม่พออยู่แล้วริการ์ดเขาก็เลยทิ้งท้ายในบทความการอัปเดตรอบนี้นะครับว่าสิ่งที่ฉลาดที่สุดสำหรับนักลงทุนทั่วไปในตอนนี้ก็คือการซื้อทองคำนะครับก่อนที่ความสนุกจริงๆจะเริ่มขึ้น คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันนะครับ ส่วนใครชอบเทรนด์ดีๆแบบนี้อยากสนับสนุนก็สามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในด้านล่างตรงนี้ได้เลย ภายในก็มี research วิเคราะห์ macro จากนักลงทุนระดับโลก มูลค่ารวมเป็นหลักแสนต่อปี มาสรุปเป็น paper ให้อ่านกัน ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหานะครับ ก็ add ไปที่ LINE แอท Kim Property Live ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลย ส่วนวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add LINE มาได้ที่ แอท Kim Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.